สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้พามาเลาะเมืองโคโลญเด้อจ้า พามาเลาะเบิ่งไฟแสงสี ไฟคริสต์มาส มาเลาะซื้อของก็บ่ได้ซื้อดอกร้านห้างเพิ่นปิดหมด มาเลาะชมวิวเอา มาเลาะชม มาเลาะชม อ่า ไฟ เพิ่นตกเพิ่นแต่ง ก็ยังดีมันมีหม้องให้มาเลาะเบิ่งอยู่ พอได้มาหลบฝนอยู่ เวลาเข้ามาในเมืองโคโลญจน์ ร้านค้าร้านขายเพิ่นก็ปิดหมด บ่ปิดก็แต่ไอ้ร้านพวกอาหาร ร้านไอ้ บ่แม่นร้านอาหาร ร้านขายของกินนั่นล่ะจ้า ร้านเอเชียเข้ามาซื้อร้าน อั่น เอเชียมาซื้อของร้านเอเชีย ก็เลยได้เข้ามาแวะเบิ่ง มาเลาะเบิ่งไฟ มาร้านเอเชียมาเอาบักหุ่ง ได้บักหุ่งกับบัก บักเขือไปไว้ท่ากินวันหยุดจ้า สิพาไปเลาะ อั่น โบสถ์เด้อพี่น้อง มาเบิ่งแหน่ล่ะโบสถ์พระวิหารเพิ่นงามงาม สิเข้าไปในโบสถ์ สิเข้าไปใน อั่น ในพระวิหารเพิ่นสิไปขอพรเพิ่นก่อนพี่น้อง ขอพรหยัง ขอพรให้อยู่เย็นเป็นสุขนี่ล่ะ ให้พ้อแต่สิ่งดีดี ของดีดี ปีใหม่สิเข้ามาแล้ว ของบ่ดีก็ให้ผ่านพ้นออกไป มาเลาะเบิ่งข้างโบสถ์ข้างพระวิหารเพิ่นจ้า อันนี้ก็อยู่หน้า หน้าพระวิหาร หน้าโบสถ์เพิ่น โบสถ์เมืองเคินงามงามพี่น้อง ใหญ่พร้อม งามพร้อม เบิ่งแหน่ล่ะ ใหญ่ใหญ่เข้าไปขอพรเพิ่นแล้ว เดี๋ยวสิพาเลาะออกไปข้างนอกเด้อจ้า นี่จ้าร้านน้ำหอมเมืองอั่นโคโลญจน์ น้ำหอมเมืองโคโลญจน์เป็นเป็นแนวนี้เด้อจ้าเด้อประจำเมืองโคโลญจน์ ยี่ห้อนี้คือว่าเฮ็ดอยู่เมืองโคโลญจน์จ้า นี่ล่ะร้านของเพิ่น แต่ว่าช่วงนี้ก็ปิดก็ได้แต่เลาะเบิ่งพาเลาะ พาเลาะชมจ้า เลาะเบิ่งเลาะ ชมไฟแสงสี ซื้อหยังก็ซื้อบ่ได้ดอก ร้านปิดหมด ดีแล้วล่ะบ่ได้ซื้อจั่งบ่ได้เสียเงิน เลาะชมเอาพี่น้อง